สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานสัมมนาทางวิชาการร้อยปีหม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุล เนื่องในโอกาสครบร้อยปีชาตกาล วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมแบงคอกแมริออตมาคีควีนส์ปาร์คทรงเปิดงานสัมมนาทางวิชาการร้อยปีหม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุล มหาวิทยาลัยศิลปากรร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นในหัวข้อโบราณคดีและประวัติศาสตร์ศิลปะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อรำลึกถึงคุณูปการของศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุลในโอกาสครบรอบชาตกาลร้อยปีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุล อดีตคณบดีคณะโบราณคดีและบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยศิลปากร อธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากร และผู้อำนวยการศูนย์ภูมิภาคว่าด้วยโบราณคดีและวิจิตรศิลป์ภายใต้องค์การรัฐมนตรีศึกษาธิการแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทรงวางรากฐานการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ศิลปะทั้งในคณะโบราณคดีสถาบันการศึกษาต่างๆในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านทรงเชี่ยวชาญด้านศิลปะและโบราณคดีมีผลงานทางวิชาการที่ได้รับการยอมรับในระดับชาติและระดับนานาชาติจำนวนมากทั้งบทความวิจัย ตำรา หนังสือ บทความวิชาการและผลงานแปล ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ทรงทุ่มเทเอาพระทัยใส่ในการสอนและถ่ายทอดองค์ความรู้แก่ศิษย์ยังทรงวางรากฐานการเรียนการสอนหลักสูตรมัคคุเทศก์และการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประทานทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาและอาจารย์เพื่อไปศึกษาต่อต่างประเทศรวมทั้งทุนวิจัยเพื่อพัฒนาศักยภาพ โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดการประชุมและทรงบรรยายพิเศษทรงเป็นลูกศิษย์ของศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุลตั้งแต่เรียนปริญญาตรีที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและศึกษาหลักสูตรมหาบัณฑิตสาขาวิชาจารึกตะวันออกที่บัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยศิลปากรทรงเป็นครูที่มีเมตตาและทรงคอยแนะนำในเรื่องต่างๆจึงทรงเป็นที่เคารพรักของลูกศิษย์ทุกคน การจัดประชุมวิชาการนานาชาติในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการร่วมกันแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุลยังเปิดโอกาสให้นักวิชาการทั้งไทยและต่างประเทศได้นำข้อเสนอการศึกษาค้นคว้าวิจัยด้านโบราณคดีและประวัติศาสตร์ศิลปะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย การประชุมนี้จัดขึ้นสองวันมีนักวิชาการไทยและต่างชาติจากฝรั่งเศสอเมริกากัมพูชาลาวนำเสนอผลงานการศึกษาค้นคว้าวิจัยซึ่งผลงานที่ได้นำเสนอนี้จะเผยแพร่ทางสื่อดิจิทัลต่อไป นอกจากนี้ภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะคณะโบราณคดีและสำนักหอสมุดกลางมหาวิทยาลัยศิลปากรร่วมกันรวบรวมพระนิพนธ์ของศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุลทั้งหมดทุกประเภทจัดทำเป็นคลังข้อมูลดิจิทัลออกเผยแพร่เพื่อประโยชน์ในการสืบค้นด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงาน หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีไปรษณีย์ไทยและงานแสดงตราไปรษณียากรโลก สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารไปรษณีย์กลางเขตบางรัก โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระอนุสาวรีย์จอมพลสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุขเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดช จากนั้นทรงเปิดงาน หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีไปรษณีย์ไทยและงานแสดงตราไปรษณียากรโลก สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดขึ้นเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีกิจการไปรษณีย์ไทยและ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีตราไปรษณียากรดวงแรกของไทยรวมทั้งภารกิจการเป็นหน่วยงานสื่อสารและขนส่งหลักของชาติให้คนไทยสังคมไทยมาโดยตลอด นอกจากนี้บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดร่วมกับสมาคมนักสะสมตราไปรษณียากรแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดงานแสดงตราไปรษณียากรโลก สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อส่งเสริมการสะสมตราไปรษณียากรในระดับนานาชาติและตระหนักถึงความสำคัญและประโยชน์ของการสะสมตราไปรษณียากร ปีนี้สหพันธ์ตราไปรษณียากรระหว่างประเทศขอพระราชทานพระราชานุญาตทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญ Medal of Appreciation เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะที่ทรงมีคุณูปการแก่วงการสะสมตราไปรษณียากรในระดับสากล ในงานจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเจ้าฟ้านักสะสมจำลองห้องตราไปรษณียากรส่วนพระองค์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีภาพวาดนักกษัตริย์ผลงานฝีพระหัตถ์ที่นำมาจัดทำเป็นตราไปรษณียากรและ เอ็น เอฟ ที Stamp นิทรรศการ Post Gallery หนึ่งร้อยสี่สิบ เรื่องดีต่อใจจากพี่ไปรษณีย์สแตมป์บริติชเกียนาสแตมป์ที่แพงที่สุดในโลกมูลค่ากว่า สามร้อย ล้านบาทเหลือเพียงดวงเดียวในโลกและสแตมป์มังกร ห้าร้อย มอนพิมพ์กลับหัวแพงที่สุดในเอเชียกว่า สองร้อย ล้านบาท ซึ่งสแตมป์สองดวงนี้ไม่เคยจัดแสดงพร้อมกันมาก่อน นอกจากนี้ยังมีพันธบัตรทองคำเงินกู้เพื่อชาติ พศ สองพันสี่ ร้อยแปดสิบห้า ปัจจุบันพบอยู่เพียงสองแท่งในโลก แม่พิมพ์สแตมป์ชุดโสรส สแตมป์ดวงแรกของไทย จัดพิมพ์ใหม่ในรูปแบบภาพสแตมป์บนดวงสแตมป์และแม่พิมพ์ไปรษณียบัตรแผ่นแรกของไทยอายุ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี อาร์ตทอยไปรษณีย์ไทยครั้งแรกของโลก สร้างสรรค์โดยศิลปินไทย สิ่งสะสมที่นิยมในตลาดโลก การประกวดสแตมป์จากนักสะสมทั่วโลก รวมทั้งร้านจำหน่ายสแตมป์จากไปรษณีย์ต่างประเทศ เหรียญกษาปณ์และเหรียญที่ระลึกจากกรมธนารักษ์ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมงานได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม ธันวาคมนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ส่งออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และส่งออกหน่วยแพทย์อาสา จุฬาภรณ์ที่จังหวัดสุรินทร์ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ ส่งออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และส่งออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่ภาคอีสานเป็นวันที่สาม บูรณาการแนวพระนโยบายหลักสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ร่วมกับโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ซึ่งเชื่อมโยงทั้งการดูแลสุขภาพคนสัตว์และสิ่งแวดล้อมให้อยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัยห่างไกลจากโรคติดต่อและโรคอุบัติใหม่และเกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกชีวิต โอกาสนี้พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่ปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันแก่สัตว์จรจัดเนื่องจากโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อร้ายแรงอันตรายถึงแก่ชีวิต ในการนี้ทรงงานทางสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ผ่าตัดทำหมันให้กับสัตว์เลี้ยงของประชาชนและสัตว์จรจัดที่มีมากเกินความดูแลซึ่งปัจจุบันยังมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนถึงการทำหมันว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์แต่ในข้อเท็จจริงทางการสัตวแพทย์ระบุว่าการทำหมันนั้นเป็นการช่วยให้สัตว์มีสุขภาพดีลดการเกิดโรคทางระบบสืบพันธุ์เช่นมะเร็งอัณฑะและมะเร็งรังไข่และช่วยป้องกันการเป็นสัตว์ลดพฤติกรรมแปรปรวนดุร้ายซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งในการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าผ่านทางน้ำลายที่เกิดจากการถูกกัดข่วนและเลีย นอกจากนี้การทำหมันตั้งแต่อายุ สี่ เดือนหรือเริ่มเป็นสัตว์ครั้งแรกจะช่วยลดการเกิดเนื้องอกที่เต้านมได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ทรงเป็นวิสัญญีสัตวแพทย์โดยมีพระวินิจฉัยเรื่องวิธีใช้ยาสลบตามความเหมาะสมในสัตว์แต่ละตัวก่อนทำหมันในฐานะสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการวางยาสลบเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดตั้งแต่เริ่มการผ่าตัดจนถึงเสร็จสิ้นการผ่าตัด สำหรับการออกหน่วยแพทย์พระราชทานเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในชนบทที่เจ็บป่วยมีรายได้น้อยและประสบปัญหาการเดินทางยากลำบากให้เข้าถึงการตรวจและรักษาโรคเบื้องต้นโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยทรงห่วงใยปัญหาสุขภาพอนามัยของประชาชนที่เจ็บป่วยยากไร้และห่างไกลจากวิทยาการทางการแพทย์จึงทรงมุ่งมั่นส่งเสริมให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขที่มีมาตรฐานกระจายไปในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ปัญหาสุขภาพที่พบวันนี้คือกล้ามเนื้อกระดูกและข้อระบบหัวใจและหลอดเลือดระบบประสาทระบบทางเดินหายใจและจักษุ มีผู้ป่วยส่งต่อเพื่อตรวจรักษาอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลสุรินทร์หกคน ส่วนการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ตามยุทธศาสตร์โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานให้บริการทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ปัจจุบันเน้นยุทธศาสตร์สี่ด้านได้แก่การบริหารจัดการประชากรสุนัขและแมวจรจัด การสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและบริหารจัดการพื้นที่ตามแนวชายแดนเพื่อให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทย ซึ่งการเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทรงมุ่งมั่นที่จะรณรงค์ให้ประชาชนหันมาดูแลสุขภาพอย่างจริงจังเข้าใจเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งเป็นภัยเงียบใกล้ตัวเพื่อรับมืออย่างถูกวิธีมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสัตว์เลี้ยงไม่ให้เป็นปัญหาแก่สังคมในอนาคต องคมนตรี